ครับนะ สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ๆน้าๆน้องๆและเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านครับผม มื้อนี้ผม น้าเจเรือช่อง JJ Channel ครับพาน้าๆมาตกปลาครับผม วันนี้ผมอยู่คลองรังสิตครับอยู่ธัญญะ ครับช่วงคลอง6ครับ มากับผบครับผมผบอยู่ข้างบนครับ ผมจะตกตอนนี้ผมตกอยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลธัญบุรีพอดีครับผม มากับ7:30ครับ ตอนนี้ก็8:40แล้วครับผม ก็ดึงไป4-5 ทีอยู่ครับผมแต่ก็ได้มา2ตัวครับวันนี้ครับ ผมลงเบ็ดครั้งแรกผมลง 0.8 ครับที่นี่มันดึงแล้วมันบ่ติดครับผมก็เลยเอาเปลี่ยนเป็นเบอร์1ลงครับที่นูเบอร์1ลงก็เลยได้มา2ตัวแล้วครับผม ผมมาก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอ้นักตกปลาหลายครับมื้อนี้ ไปครับผมไปรับชมกันครับผม ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ตั้งใจมาหาปลานิลครับ ไปครับผม ไปลุยกันครับผมไป ครับตรงข้างนึงก็เป็นโรงพยาบาลครับผมตรงนี้ก็เป็นหน้าตกปลาตรงนี้ก็เป็นหน้าที่มาตกปลาครับผม คนหลายครับเมื่อนี้ครับวันอาทิตย์ครับวันตกปลา วันหยุดคนหยุดงานก็มาตกกันหลายครับผม เดี๋ยวผมก็มาหาคันครับมีอาการนะครับคันนึงจะบริจาคติดบ่นะครับผม ไปครับไปชมกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ 10:50 แล้วครับผม ก็ได้ปลา ขึ้นมาอยู่ครับเมื่อกี้นี่เป็น4ตัวแล้วครับปลานิลก็เป็นไส้ประมาณเกือบโล2ตัวแล้วครับผม ประมาณโลหรือเกือบโลนี่ครับ2ตัวแล้วก็เป็นไส้ สวยๆอีก 2-3 ตัวครับผม เพราะสายม้าเริ่มเงียบครับ แนะนำหน้านะครับผมถ้าม้าก็หาร่มหาผ้าใบมาครับ ช่วงนี้ร้อนครับ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีครับ อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ตอนนี้นานานักตกปลากลับมาเพิ่มเรื่อยๆครับ มี โบว่างแล้วครับ สายม้าหนาโบว่างแล้วครับผม ดีที่ผมออกมาแต่เช้าแน่กลับมาครั้งแรกด้วยครับผม ต้องขอขอบคุณ นพรครับช่องมือเก่าฟิชชิ่งครับที่แนะนำผมมาของรังสิตครับผม แนะนำผมมาแล้วก็นพรใจดีครับแกแนะนำหมายของเปรมแกก็แนะนำครับผม ฝากติดตามของนพรเลยนะครับผมช่องมือเก่าฟิชชิ่งครับ ไปครับผม ตอนนี้ก็จะ11 โมงแล้วครับผม ไปลุยกันต่อครับว่าจะมีตัวเพิ่มบ่ เงี้ยมื้อนี้ก็เอามาหน่อยพร้อมครับเงี้ยเหลือจาก EP ที่แล้วครับผม บ่ได้ผสมไม่หลายครับ ก็ว่าประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็น่าจะกลับแล้วครับผม ไปครับผมไปลุยกันครับผม ไป จุดกล้องครับ ยอดครับนะ ได้สวยครับผม ยอดสุดยอด มันหมานครับนะ ไปลุยกันต่อครับ กอแก้ม กอแก้มครับนะไม่ได้กินเม็ดครับกอแก้ม เอาไปกินละกล้องไว้ ครับนะ ตอนนี้ก็ บ่าย 2 15แล้วครับผม เหยื่อผมก็ หมดถังแล้วครับผม เปลี่ยนเหยื่อก้อนสุดท้ายลงไปครับ ตั้งแต่เที่ยงมาเงียบครับผมตั้งแต่เที่ยงมายัง บ่ทันได้ตัวเพิ่มครับ ได้เป็นปลาตะเพียนเล็กครับ ติดแต่ตอนไหนก็บ่รู้ครับ ก็เลยเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงนึงครับ 3 โมงคือผมก็จะเก็บเบ็ดแล้ว ตอนนี้ก็ บ่าย 2:15ครับผม ไปชมกันครับผมว่าจะมีแต้มเพิ่มบ่ อย่าลืมนะครับผม หน้าท่านไหนที่เข้ามาเมืองใหม่ หรือหน้าท่านไหนที่เมืองเก่าติดตามเก่าก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมครับ ไปครับอีกชั่วโมงนึง จะมีตัวเพิ่มไหมครับผม หน้าที่มากันหลายก็ เงียบครับนานๆจะเห็นตัวขึ้นมาทีนึง ไปครับไปลุ้นไปน้ำกันครับผม ไปลุยครับ
เป็นตัวเท่าธรรมดา
น้ำผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วครับผม ผมก็ได้เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาชมผลงานวันนี้ครับผม ก็เป็นปลานิล ใส่เนี่ยครับผม ใส่นี่สามตัวสี่ตัวครับผม แล้วก็ ใส่นี่สองสามตัวครับผม แล้วก็เป็น ปลา ตะเพียนครับผม อีกสองตัวครับผม รวมกับประมาณ เจ็ดตัวแปดตัวครับผมวันนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ เป็นการมาครั้งแรกครับผม อยู่ตรง หน้าโรงพยาบาลธัญบุรีครับผม คลองรังสิตครับ ก็ ถ้าหน้าท่านไหนจะมาก็ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้าครับปลากินช่วงเช้าครับพอบ่ายมาปลาบ่กินครับปลาบางตัวครับผม ปลานานๆกินครับช่วงบ่ายครับ แล้วก็ให้เตรียมผ้าใบเตรียมร่มมาพร้อมครับ ร้อนครับผม อย่าลืมนะครับผมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม มื้อนี้กับผมครับ พบ ผมนาเจหรือช่อง JJ Channel ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ผมปิดเลย